สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในตอนที่4ของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องยอมรับ พี่น้องครับชีวิตที่สงบสุข มันเกิดจากการที่เรา น้อมใจยอมรับในพระประสงค์ของพระเจ้า การยอมรับแบบนี้จะทำให้เรามีมุมมองชีวิตใหม่ครับ ทำให้เราสามารถค้นหาและก็เห็นคุณค่า และเห็นถึงความแตกต่างของผู้คนรอบตัวเรา สามารถที่จะรักคนอื่นได้มากขึ้น และอ้าแขนโอบกอดต้อนรับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยความกล้าหาญ พี่น้องครับ เราสามารถที่จะโอบกอด และต้อนรับ แบบอ้าแขนเลยนะครับ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วยความกล้าหาญ นี่คือความทรนง ความทรหดอดทน ที่เราจะมีความกล้าหาญน้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และเมื่อเรายอมรับตัวเอง เราก็สามารถมองเห็นคุณค่าของตัวเอง และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง และเมื่อเรายอมมอบตัวเองอนาคต ชะตาชีวิตของเราให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พี่น้องครับเราก็จะมีความไว้วางใจพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะทำให้ทุกสิ่งนั้น ร่วมกันเกิดผลดี ในชีวิตของผู้ที่รักพระองค์ พี่น้องครับการไม่ยอมรับต่างหากครับทำให้เราต้องเหนื่อยและต่อสู้ การไม่ยอมรับทำให้ เราถูกดูดพลังไปจนหมด การไม่ยอมรับนั้นได้สร้างความวิตกกังวล ความห่วง ที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ แน่นอนครับ การต่อสู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่าง มันเป็นอะไรที่เราไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ นั่นคือการเสียของ การเสียแรง การเสียกำลัง และ การเสียใจในที่สุด พี่น้องครับ สงครามที่เกิดขึ้นในโลกภายในในชีวิตของเรา ถ้าเรา ต่อสู้แบบไม่มีทางชนะ แทนที่เราจะยอมรับมัน สิ่งนี้จะทำให้เรานั้น ขาดทุนครับ ทำให้ชีวิตของเราปั่นป่วน และชีวิตไม่อาจจะดำเนินต่อไปได้อย่างสุขสงบ พี่น้องเราเห็นนะครับว่าคนไข้หลายคนที่ยังลุกลี้ลุกลน ยังสู้ แบบที่ไม่มีความหวังอยู่ และไม่ยอมรับความ จริงที่เกิดขึ้น ไม่ยอมรับความรู้สึกที่ตัวเองมีอยู่ บางคนโกรธก็ไม่ยอมรับความโกรธ เพราะอาจจะรู้สึกว่าความโกรธนั้น ก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ตัวเองโกรธอยู่แต่ไม่ยอมว่าตัวเองโกรธ นั่นคืออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่มาก บางคนไม่ยอมรับความรู้สึกเสียใจครับ เพราะอะไรครับเพราะ คิดผิดว่า หรือคิดว่าการรู้สึกเสียใจนั้นแสดงว่าอ่อนแอ หลายคนนะครับ ปิดซ่อนความรู้สึก โดยใช้กลไกหลายอย่างครับ แน่นอนครับ บางคนก็เก็บกดความรู้สึก นั่นก็เป็นกลไกแบบหนึ่ง บางครั้งความรู้สึกที่ถูกเก็บกดไว้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอาการเจ็บป่วยทั้งร่างกายครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้งหรือกระดูกผุ เพราะฉะนั้น หากว่าเราเองนั้นอยากจะมีชีวิตที่มีชัยชนะ เราต้องกล้าหาญที่ยอมรับ และแบมือโอบกอด สิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เป็นวิกฤต สิ่งที่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ควรไว้วางใจ ไม่น่าไว้วางใจ พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เราเองนั้นจะทูลขอพระเจ้า เมื่อเราไม่มีกำลัง เมื่อเรารู้สึกว่าเราอ่อนแอ ท้อถอย ท้อถอย ท้อแท้ เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะเพิ่มพูนกำลังภายในให้กับเรา พี่น้องครับ เรามาดูว่าทำไมเราถึงยอมรับไม่ได้ ทำไมคนเราถึงยอมรับไม่ได้ เหตุผลที่คนเรายอมรับความเป็นจริงไม่ได้ เพราะว่ากลัวครับ บางครั้งความเป็นจริงก็เจ็บปวด และเป็นสิ่งที่เราคาดหวังวาดหวังไว้ เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกเจ็บปวด หากจะยอมรับว่าเราเป็นคนที่ไม่เก่ง เราจะรู้สึกเจ็บปวดหากเราจะยอมรับว่าเราเป็นคนที่คนอื่นไม่ยอมรับ ความปรารถนาที่ให้ตนเองเก่งพอๆกับคนอื่น หรือเก่งกว่าเพราะเราเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือเปล่า คนที่เป็นภรรยานะครับ ก็อาจจะรู้สึกเจ็บปวด เมื่อสามีไปมีคนรักใหม่ หรือสามีกำลังเปรียบเทียบความสวยของภรรยาตัวเองกับผู้หญิงคนอื่น แน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก จริงๆแล้วภรรยารู้สึกเจ็บปวด หากจะยอมรับความจริงว่าสามีไปมีคนรักใหม่ เพราะเธอปรารถนาความรักและการอุทิศตนจากสามีของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสามีภรรยา ชีวิตคู่สมรส ที่ สำหรับบางคู่ก็นำไปถึงการหย่าร้างกัน เพราะว่าความเจ็บปวด ในสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับ สำหรับเด็กที่พ่อแม่แยกทางกัน และพ่อก็ไม่เคยเยี่ยมเลย มาเยี่ยมเลย พี่น้องครับ เป็นความเจ็บปวดที่ยอมรับความจริงว่า ตัวเองก็คิดถึงพ่อ มันเป็นความเจ็บปวดที่ยอมรับว่าตัวเองขาดพ่อและคิดถึงพ่อ เพราะอะไรครับ เพราะหากยอมรับว่าคิดถึง ก็ต้องพบกับ ความผิดหวังแน่นอน เพราะฉะนั้นความจริงอย่างนี้ ที่จะพบกับความผิดหวัง มันอาจจะเจ็บปวด ต่อเด็กคนนั้น มากยิ่งกว่าความจริงข้อแรกว่าตัวเองคิดถึงพ่อ พี่น้องครับหลายหลายคนนะครับยอมรับว่าความจริง อย่างการยอมรับความจริงนั้นทำให้เขาพบว่าตัวตนของเขาเนี่ยอ่อนแอครับ ก็เลยปฏิเสธความจริง ยอมรับไม่ได้ จากการที่เขาปฏิเสธความจริงนี่เอง ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นครับ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเข้มแข็งพอที่จะ ปกปิดหรือปิดซ่อนความรู้สึกจริงๆแต่ ลักษณะแบบนี้พี่น้องทราบไหมครับว่ามันจะอยู่ไม่นานครับ และในที่สุดความเหนื่อยล้าที่ต้องต่อสู้กับความจริงก็จะปรากฏขึ้น สาเหตุอีกประการหนึ่งนะครับก็คือ ยอมรับไม่ได้เพราะเข้าใจ ว่าหากยอมรับสิ่งใดก็แปลว่าต้องชอบสิ่งนั้น ความเข้าใจนี้ไม่ถูกนะครับ ความเข้าใจที่ว่าเมื่อเรายอมรับสิ่งใดก็แปลว่าชอบสิ่งนั้น แท้จริงแล้วการยอมรับสิ่งใดไม่ได้หมายความว่าต้องชอบสิ่งนั้นๆนะครับ เพราะเราสามารถรู้สึกเป็นกลางได้ นะครับไม่ซ้ายไม่ขวาไม่หน้าไม่หลัง นะนิวทรัลครับเป็นกลางได้ ต่อสิ่งนั้นต่อสิ่งต่าง เรารับรู้ว่ามันมีอยู่จริงมันอยู่มันเป็นอยู่มันดำรงอยู่ และเราไม่ไปต่อสู้กับความจริงที่ว่ามันดำรงอยู่เลยอย่าไปต่อสู้แบบนั้นเพราะ การต่อสู้แบบนั้นนะครับมันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่า หากเรายอมรับสิ่งใดก็แปลว่าต้องชอบไม่ใช่ครับมันอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้แต่ยอมรับมัน พี่น้องครับคำว่าเป็นกลาง หมายถึงไม่มีความรู้สึกโกรธเกลียดรักชอบ เป็นกลางหมายถึงไม่มีทั้งความรู้สึกลบไม่มีทั้งความรู้สึกบวก ไม่รู้สึกลบเพราะว่าความรู้สึกลบมันทำให้เราไม่มีความสุข ไม่รู้สึกบวก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่อย่างใด ฉะนั้น ความหมายคำว่าเป็นกลางนั้น ก็คือไม่มีความรู้สึกทั้งลบ และไม่มีความรู้สึกทั้งบวก เพราะลบทำให้มีความสุข บวกนั้นหลอกตัวเอง พี่น้องครับเป็นกลาง นำมาซึ่งความสงบของโลกภายในตัวตนของเรา โลกภายในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นการยอมรับนั้นถือว่าเป็น ทัศนคติอย่างหนึ่งครับ ที่จะ ไม่ตัดสิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประกาศว่าสิ่งนั้นดีใช้ได้ หรือสิ่งนั้นไม่ดีเลวร้าย พี่น้องครับการยอมรับตรงนี้ก็ทำให้เราได้เข้าใจตัวตนของเรา ขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในวันนี้ข้าพเจ้าหลายได้เรียนรู้ ถึงสภาพของจิตใจอารมณ์ความรู้สึก ในเรื่องของการยอมรับ และรู้ว่าการยอมรับนั้นเป็นทัศนคติ อย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถพัฒนาได้ ขอโปรดช่วยข้าพเจ้าหลายที่จะพัฒนา ให้ข้าพเจ้าหลายยอมรับในการทรงนำของพระองค์ ยอมรับในพระทัยของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์หลาย ที่จะยอมรับ ความจริง และ ขอพระเจ้าทรงโปรดหากความจริงนั้นเป็นความจริงที่ทำร้ายข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดให้ทั้งหลายยอมรับ และโดยที่ทั้งหลายจะไม่รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกเกลียด ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา นำพาข้าพระองค์หลายด้วยเถิด ขอให้การยอมรับของข้าพระองค์หลายนั้น ที่จะเป็นกลาง ซึ่งจะทำให้ หากเป็นสิ่งที่เลวร้าย มันก็จะไม่ส่งผลกระทบกับชีวิตของข้าพระองค์หลาย และขออย่าให้ข้าพระองค์จะรู้สึกบวก เพราะว่ามันเป็นการหลอกตัวเอง ขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด ขอมอบชีวิตถวายแด่พระองค์ ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ในพระทัยของพระองค์ด้วย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ใจที่เคยต้องเจ็บ ทนเสียใจ มันร้อนรน ต้องทนเพราะอะไร รู้ถึงรู้ว่ามันทุกข์แทบจะตาย มันตอกย้ำข้างในทุกๆวัน ทำให้ลืมมันกลับ จำฝังใจ ทนดิ้นรน เพื่อลืมลบมันไป ตัวเราเองนั้นอ่อนแอ ทำไม่ไหว ทำอย่างไรให้มันพ้นไป ขอพระเยซู มาเปลี่ยนแปลงข้างในหัวใจ เพื่อจะลบมันออกไป จากใจ ให้อภัยที่เคยผิดพลั้ง สิ่งที่จำฝังใจ ให้มันหาย ออกไป ไม่กลับมา ใจที่เคยต้องเจ็บ ทนเสียใจ มันร้อนรน ต้องทนเพราะอะไร รู้ถึงรู้ว่ามันทุกข์แทบจะตาย มันตอกย้ำข้างในทุกๆวัน ทำให้ลืมมันกลับ จำฝังใจ ทนดิ้นรน เพื่อลืมลบ มันไป ตัวเราเองนั้นอ่อนแอ ทำไม่ไหว ทำอย่างไรให้มันพ้นไป ขอพระเยซูมาเปลี่ยนแปลงข้างในหัวใจ เพื่อจะลบมันออกไป จากใจ ให้อภัยที่เคยผิดพลั้ง สิ่งที่จำฝังใจ ให้มันหาย ออกไป ไม่กลับมา ให้อภัยที่เคยผิดพลั้ง สิ่งที่จำฝังใจ ให้มันหาย ออกไป ไม่กลับมา ให้อภัยที่เคยผิดพลั้ง สิ่งที่จำฝังใจ ให้มันหาย ออกไป ไม่กลับมา